โอเค
นม แม่ แม่ของนมนะ อยากจะไป ฉีดวัคซีนของอเมริกา เพื่อจะไปเยี่ยมลูกด้วย ลูกโอเคไหม หรือจะให้พ่อเอา
<laughs>
สวนสาวไปด้วยเอาไหม
<laughs> โอ้ยตานัน
ว่าที่ลูกสะใภ้พ่อน่ะ
ตานันเอ้ย
เตรียมด้วยเด้อเคลียร์ด้วยเด้อถ้าจะให้พ่อแม่ไป
อันนี้ อันนี้มัน ยังไงล่ะตานันเอ้ย เจ้าก็ว่าไป
<laughs> เดี๋ยวกลัว
นะคะ
กลัวลูกเหงาที่อเมริกา
นะคะ อันนี้ อันนี้ก็เป็น
พ่อแม่เป็นห่วงคิดถึงแม้ว่าลูกจะเป็นคนดีโชคดีที่สุดของครอบครัวคนหนึ่งก็ตาม ตามที่ข่าวเขาออกมา
ก็ความรักเนาะ ความรักความห่วงใย
เพื่อเราจะไปถึงอเมริกาใช้เวลายี่สิบ
ลูก ลูก
ชั่วโมงนู่น
เอ่อ ลูกถึงจะโตขนาดไหน ถึงจะโตขนาดไหน ถึงจะเป็นผู้ใหญ่ยังไงในสายตาของเราซึ่งเป็นพ่อเป็นแม่
อยากได้หลานแล้ว
ลูก ลูกก็ ลูกก็ยังเด็กอยู่ดีสำหรับเรานะคะ เพราะฉะนั้น เอ่อ ฝากถึงลูกๆนะคะ ฝากถึงลูกๆทุกคน ไม่ใช่ว่าเป็นเฉพาะลูกตานันลูกยายรินนะคะ ก็คือ อย่ารำคาญ ในการที่พ่อแม่บางทีบ่น บางทีพูด ทั้งๆที่ทุกอย่าง นะคะ ชีวิตของพ่อแม่ไม่เกินกันหรอกค่ะ ในใจก็คือลูก พอโตมา ก็อยากจะเห็นลูก เริ่มแรกก็อยากจะให้ลูกเติบโตเป็นคนดี พอลูกโต ก็อยากเห็นลูกประสบผลสำเร็จในชีวิตการงาน ต่อมาการงานมีแล้วก็อยากให้ลูกมีความมั่นคงทางครอบครัว เมื่อมีครอบครัวแล้ว ก็อยากให้เขามีหลาน ถ้าจะว่าไปก็หาอาจจะหาว่าพ่อแม่เนี่ย เออเห็นแก่ตัว ซึ่งจริงๆความเห็นแก่ตัวเหล่านี้ก็คือ เห็นแก่ตัวเพราะเพราะความรักทั้งนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยชีวิตพ่อแม่ไม่ต่างกันหรอกค่ะ ซึ่งสุดท้ายมา เราไม่เหลืออะไรหรอกค่ะ อย่างเช่นตานันกับยายรินก็ตอนนี้ก็เหลือกันสองตายาย ลูกๆก็อยู่ไกลกันนะคะ รู้นะคะว่าลูก รักลูกห่วง แต่ว่า ลูกแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน บางคนทิฐิ บางคน เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ บางคนก็อาจจะ คือไม้กอเดียว ก็ยังไม่เหมือนกัน ไม้ไผ่ต้นเดียว ลำแต่ละปล้องก็ต่างกัน เพราะฉะนั้นลูกแต่ละครอบครัว
ดีเรามีหลานแล้วสองคนเนาะไอคิวไอเดีย
มันก็ มันก็ไม่เหมือนกันนะคะ
ไอคิวไอเดียไอคิวไอเดียเรามีหลานสองคนแล้วก็โชคดีอยู่
แต่ เออ แต่ว่า เอ่อ ครอบครัวเราก็ถือว่าโชคดีอยู่
แต่อยากให้ อยากจะให้ครบสมบูรณ์มากกว่านั้น
นะคะ โชคดีอยู่ว่า อืม อย่างน้อยเราก็มี มีหลาน จริงๆเนี่ย ยายลินนี่ใครจะว่างกก็ว่านะ คือตอนนี้ขอใช้ชีวิตส่วนตัวก่อน แต่พอคุณลินไม่อยู่ ยายลินไม่อยู่ ตานันไม่อยู่แล้ว ทุกอย่างมันก็จะเป็นของลูกของหลานนั่นแหละค่ะ แต่ว่าช่วงที่ตานันกับยายลินอยู่นี่ คือทุกอย่างของยายลินก่อนค่ะ นะคะ เป็นแบบนี้ อันนี้คือมุมมองของยายลินนะคะ สำหรับเพื่อนๆนะคะ ก็ช่วงนี้ไปมาหาสู่กันไม่ได้ ก็ส่งใจคิดถึงทุกคนนะคะ ด้วยความรักความผูกพันนะ รวมรวมถึง เอ่อ พี่ๆ ปกสสี่เพื่อนของตานัน ตานันก็คิดถึงเพื่อนก็คุยกันแต่ แต่ แต่ยังดีเนาะ ทุกวันนี้ยังมีเฟซมีไลน์ให้ทักหากันเนาะ
อืม
อย่างเพื่อนของตานันนี่ก็ได้คุยกันทาง ทางไลน์ใช่ไหมตานัน
ใช่
เออ คุยกันทางไลน์นะ เพื่อนของตานันก็ได้คุยกันทางไลน์ พบกันทางไลน์นะคะ
อืม
ใครเป็นอะไรยังไง สถานการณ์อย่างนี้ ก็ฝากเยี่ยมกันทางไลน์เนาะ
<laughs>
<laughs> เออ ก็บอกว่าตานันตอนนี้ก็ถือว่าสบายดีเนาะ
<laughs>
อ่า ตานันสบายดีค่ะ ตอนนี้ ก็หวังใจว่า
เพื่อนก็สบายดีทุกคนแหละสบายดีกว่าเราด้วยเพื่อน
นะคะ หวังว่า เอ่อ ทุกคนนะคะ กัลยาณมิตรทุกท่าน
เพื่อนหลายคนสบายดีกว่าเรา
ก็คงจะ
เราได้ครึ่งหนึ่งของเพื่อนก็ยังดี
แข็งแรง เออ นะคะ
เพื่อนของแม่บ้านเพื่อนของเราด้วย
สำหรับ อืม ทั้งเพื่อนของยายลิน เพื่อนของตานันนะคะ ก็ฝากถึงทั้ง ทั้งสองกลุ่มเลย กลุ่มตานัน กลุ่มยายลินนะคะ ก็ฝากว่าคงหวังว่าจะมีความสุขและสุขภาพแข็งแรง ปลอดภัยปราศจากโรคร้ายทุกวันนะคะ คิดถึงทุกคนนะคะ คิดถึงทุกคนค่ะ ทั้งลูกหลานและเพื่อนๆญาติพี่น้องนะคะ บ๊ายบายค่ะ
อ้าว